สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 10 นาฬิกาที่สำนักงานปปง นายศรีสุวรรณ จรรยา ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน เดินทางไปยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการปปง เพื่อขอให้ตรวจสอบธุรกรรมการซื้อเครื่องบินเจ็ตมูลค่า 862 ล้านบาทของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ว่ามีเหตุอันควรสงสัยหรือไม่ว่าธุรกรรมที่เกิดขึ้นหลีกเลี่ยงมิให้ต้องตกอยู่ภายใต้การบังคับแห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือไม่ สืบเนื่องจากเพจ CSILA ได้โพสต์ข้อความและภาพใน Facebook ส่วนตัวเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2569 ว่ามีนักการเมืองไทยระดับรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ชื่อย่อบิ๊กสอซื้อเครื่องบินส่วนตัวจากเบนสมิธมูลค่าจริงราว 800 ล้านบาท ผ่อนเดือนละ 100 ล้านบาท แต่แจ้งต่อปปช.ว่าซื้อมาเพียง 30 ล้านบาท บนตัวเครื่องยังมีอักษรย่อชื่อนามสกุล SRJ ล่าสุดสายข่าวแจ้งว่าเครื่องบินลำนี้ถูกใช้งานบินลำเลียงกระสุนไปยังเป้าหมายต่างๆในทางภาคเหนือและอีสาน จึงขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบเส้นทางการได้มาของ private jet บิ๊กสอว่าได้มาอย่างถูกต้องหรือไม่ และมีความเชื่อมโยงกับนายทุนเทาหรือขบวนการผิดกฎหมายหรือเปล่า จากนั้นนายสุริยะได้ยอมรับว่าได้ซื้อเครื่องบินลำดังกล่าวมูลค่ารวม 800 ล้านบาทจริงตามที่เป็นข่าวแต่ถือครองสัดส่วน 30 ล้านบาท รายละเอียดการถือครองทรัพย์สินส่วนนี้ได้ยื่นแสดงต่อปปช.ไปแล้ว ในส่วนของผู้ถือครองเครื่องบินส่วนตัวที่เหลือเป็นญาติพี่น้องรวมอยู่ด้วย และนายสุริยะยังยอมรับว่ารู้จักนายเบนสมิธจริง ในฐานะผู้ที่เข้ามาขายเครื่องบินให้เท่านั้น ไม่ได้มีความสนิทสนมเป็นการส่วนตัวแต่อย่างใด แต่ทว่าสังคมไทยยังไม่เชื่อเพราะมีสื่อมวลชนหลายสำนักช่วยกันตรวจสอบข้อมูลเอกสารประกอบบัญชีทรัพย์สินที่นายสุริยะยื่นไว้ต่อปปช.พบมีการชำระเงิน ชื่อบัญชี LUX Jet 550 ประเภทบัญชีเดินสะพัดธนาคาร BIC Cambodia Bank PLC สาขาพนมเปญซึ่งเป็นธนาคารที่นายยิมเลียกเป็นเจ้าของ ซึ่งปัจจุบันนายยิมเลียกถูกสำนักงานปปงออกคำสั่งอายัดยึดทรัพย์เกี่ยวกับคดีเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติพร้อมนางแคทริยาบีเวอร์ ซึ่งเป็นภรรยานายเบนสมิธและพวกรวมวงเงินกว่าหมื่นล้านบาท ด้วยเหตุดังกล่าวจึงเป็นเหตุอันควรสงสัยว่าธุรกรรมการซื้อขายเครื่องบินเจ็ตมูลค่า 862 ล้านบาทของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่ผ่านมาเป็นธุรกรรมของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายมีเป้าประสงค์ที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้ต้องตกอยู่ภายใต้บังคับแห่งพระราชบัญญัติปปงหรือไม่อย่างไรเนื่องจากนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นบุคคลสาธารณะต้องมีการตรวจสอบจากองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่ในเรื่องดังกล่าวโดยตรงองค์กรรักชาติรักแผ่นดินจึงนำความพร้อมพยานหลักฐานบางส่วนมาร้องให้ปปงตรวจสอบให้เป็นไปตามครรลองของกฎหมายจนถึงที่สุดต่อไป
วันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินมายื่นคำร้องต่อปปงนะครับ สืบเนื่องจากกรณี เพจ CSILA ได้เปิดเผยข้อมูลทรัพย์สินของ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ว่ามีทรัพย์สินเป็นเครื่องบินเจ็ต นะครับ รุ่น Gulfstream G550 ซึ่งได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.ว่า มีมูลค่า 30 ล้านบาท ซึ่งมูลค่าจริง ก็ประมาณ 862 ล้านบาท แต่การที่ มีการเปิดเผยทรัพย์สินดังกล่าว เป็นประเด็นที่สังคม สงสัยว่า คุณสุริยะในฐานะที่เป็นนักการเมือง ในขณะนั้น มีทรัพย์สิน ซึ่งมีมูลค่าเกือบพันล้านบาท แต่ได้แจ้งปปช.ไว้ที่ 30 ล้านบาทได้อย่างไร ในขณะเดียวกันคุณสุริยะเองก็ออกมายอมรับว่าเป็นเครื่องบินเจ็ตที่ตนเอง ซื้อไว้กับเครือญาตินะครับ แต่เมื่อมีการ เปิดเผยว่าเครื่องบินนั้นซื้อมาจากคุณเบนสมิธ ซึ่ง คณะกรรมการปปง.ได้เคยมีมติ นะครับ อายัดทรัพย์สิน นะครับของผู้ที่ อาจจะก่ออาชญากรรม ทางคอมพิวเตอร์อาชญากรรมสแกมเมอร์นะครับ ซึ่งอาจจะเกี่ยวพัน กับตัวคุณเบนสมิธด้วย ดังนั้นการที่คุณสุริยะ ไปซื้อเครื่องบินจากคุณสมิธ หรือ บุคคลอื่นที่ใช้ คุณเบนสมิธ เป็นนาม ก็อาจจะอยู่ในเครือข่ายเดียวกันหรือไม่ นี่เป็นประเด็นสำคัญที่ คณะกรรมการปปง.จะต้อง ตรวจสอบธุรกรรมของคุณสุริยะ ว่า เป็นไปเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับการแสดงบัญชีทรัพย์สิน เพื่อหลีกเลี่ยง กฎหมายว่าด้วยการ ปราบปรามการฟอกเงินหรือไม่ องค์การรักชาติรักแผ่นดินจึงต้องนำความนี้มาร้องต่อปปง.เพื่อดำเนินการ ตรวจสอบ บัญชีการซื้อขายธุรกรรมการซื้อเครื่องบินเจ็ต Gulfstream G550 ของคุณสุริยะ ว่าชอบด้วยกฎหมายปปง.หรือไม่ครับ